ความภูมิใจในช่วงนี้ก็คือจะเห็นว่าทุกคนก็เห็นใจนักรบเสื้อกาวเสื้อขาว
ครับ
เอาของบริจาคบางแห่งก็เอาอาหารมาให้ และสิ่งที่ทำให้พวกหมอเราเนี่ยดีใจก็คือว่ามีวันหนึ่งที่เขาตบมือ
ครับ อืม
นะฮะตบมือกันทั้ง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 ประเทศเลย
จริงๆอยากให้ทำกันทุกสัปดาห์ทุกเดือนด้วยซ้ำ
<laughs> หมอทุกคนเนี่ยก็ไม่อยากให้คนไข้เนี่ยเป็นอะไร
อืม
ถ้าเราสามารถช่วยคนไข้ได้นะมันเป็นมันเป็นความสุขทางใจจริงๆ
ครับ
บางครั้งคนไข้เสียชีวิตเนี่ยคุณจะเห็นน้ำตาจากหมอเนี่ยหลายท่าน เพราะว่าถ้าเราไม่อยู่ในโรงพยาบาลเราจะไม่เห็น
ครับ
เวลาหมอเนี่ยรักษาคนไข้ แล้วคนไข้เสียชีวิต หมอร้องไห้
ครับ
พยาบาลร้องไห้
ฮะ ชัยรัตน์ ปัณฑุรอัมพรคือใครครับ
มีอาชีพเป็นแพทย์นะครับ จบแพทย์มาจากที่ศิริราช แล้วก็เชี่ยวชาญทางด้านสูตินารีเวช ใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยหลังจากจบเนี่ยอยู่ที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะฮะ โดยที่ผมเป็นทั้งแพทย์ด้วยเป็นทั้งผู้บริหารของโรงพยาบาลหัวเฉียว แล้วหลังจากนั้นผมก็ผ่านมาอยู่ที่เครือสมิติเวชเป็นเวลา สิบห้า ปี
ครับ
โดยตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นตำแหน่งของ ซี อี โอ ซึ่งตอนนี้ก็ย่างเข้ามาเป็นปีที่เจ็ดแล้วฮะ
นารีแพทย์นี่ต้องถึงขั้นทำคลอดด้วยไหมครับ
ต้องนะต้องทำคลอดแล้วก็พวก
ฮะ ในชีวิตเคยนับไหมว่าทำคลอดเด็กมากี่คนแล้ว
อ๋อมีครับผมบันทึกไว้หมดฮะประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนครับ
โอ้โห
ครับ
คุณหมอชัยรัตน์ทำคลอดเด็กมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน
บางทีเจอพวกรุ่นน้องอะไรเงี้ยปรากฏว่าตายแล้วผมเป็นคนทำคลอดเขาก็มีเหมือนกัน
จริงเหรอครับ
จริง
โอ้ เคย เคยนั่งคิดเล่นๆไหมครับ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา
ก็ผมคิดว่าเป็นผู้บริหารดีที่สุด
<laughs> ครับ
เพราะว่าหมอบางทีเราก็รักษาได้ทีละคนทีละคนนะฮะแต่เป็นผู้บริหารเนี่ยเราสามารถดูได้ทีทั้งทั้งเป็นพันคนหมื่นคน
อืม
หรือเรามีวิธีการอะไรบางอย่างในในแง่มุมของการบริหารในแง่มุมของการปกครอง
ครับ
มันจะสามารถช่วยอะไรที่มากกว่า
แค่คนเดียวแค่ทีละคนทีละคนแต่เราคิดถึงภาพรวมวางนโยบายเพื่อให้ได้ประโยชน์ที่สุด
มากกว่าได้ไหมฮะใช่ครับ ถูกต้อง ครับ
แล้วเราจะสามารถเซฟชีวิตได้ทีละเยอะๆทั้งหมด
ครับ ใช่ครับครับเราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราสามารถทำแล้วก็สามารถจ่ายภาษีเนี่ยให้กับรัฐบาลเนี่ยมากกว่าเป็นหมอเพียงคนเดียวครับ
ครับผม โอ้โห เป็นคนแรกที่พูดแบบนี้ปรบมือนิดนึงฮะ
ชัดเจนนะฮะ
แสดงว่าจ่ายภาษีเยอะ
ตอนนี้เราใช้คำว่า anywhere anyone และ
อืม
anytime
ครับ
ไม่ว่าคุณอยู่ที่ที่ไหนของประเทศของโลกเนี่ยก็สามารถติดต่อได้
อืม
เวลาที่คุณมีปัญหาเช่นคุณมีไข้คุณมีผื่นคุณมีปัญหาเบื้องต้นทางด้านทางสาธารณสุขก็ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตีหนึ่งตีสองก็สามารถติดต่อได้
ครับ
อยู่ที่ไหนก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับคนไทยที่อยู่ในทวีปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเชียนะครับอเมริกาและยุโรปญี่ปุ่นใช้บริการของสมิติเวชหมดเลย
อ๋อ เหรอครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนไทยที่มาขอบคุณเราแม้กระทั่งท่านทูตหลายๆประเทศเนี่ยก็มีจดหมายมาขอบคุณเราที่เราเปิดตรงนี้เพื่อให้คนไทยที่อยู่ในประเทศต่างๆเนี่ย มีไข้หรือว่าเจ็บคอไม่แน่ใจ
ครับ
ปรึกษาโดยที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร
ยังไงครับคือ
นะครับฮะ
เอ่อ คุณหมออธิบายหน่อย ขอหน้าจอเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะฮะ Virtual Hospital มันมีอะไรยังไง คุณหมออธิบายนิดนึงได้ไหมครับ
Virtual Hospital ก็คือเหมือนกับว่าพอเข้าแอปพลิเคชันตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ครับ
คนไข้ก็สามารถที่กดแอป แล้วก็จะพบหมอทันทีเลยเหมือนมีหมออยู่ที่บ้าน ไม่ว่า
อ๋อ
จะอยู่ทวีปอะไรก็ตาม แล้วเสร็จแล้วก็สามารถปรึกษาทางสุขภาพได้ว่า
ครับ
เวลานี้นะวันนี้มีไข้วันนี้เจ็บคอ อย่างเงี้ยมันมีความจำเป็นต้องมาโรงพยาบาลไหมอ่าถ้ามีความจำเป็นจริงๆเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องสามารถส่งทีมไปเจาะเลือดที่บ้าน โดยที่คนไข้ไม่ต้องมา
อืม
แล้วก็ส่งยาไปที่บ้านได้
ครับผมอันนี้ถ้าสมมติในกรณีอยู่เมืองไทย
ครับผม ในกรณีที่อยู่ใกล้อยู่ใน area ที่ใกล้ครับ
ครับแต่ถ้าสมมติ อ่ะ สมมติเป็นท่านทูตจากตะวันออกกลาง
จริงๆก็คือเป็นลักษณะของการปรึกษาปรึกษาอย่างที่เรียนให้ทราบ แต่ว่าเราก็ยังมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า
ครับ
TytoCare
ไตโตแคร์
อ่า TytoCare เป็นอุปกรณ์ที่แม้กระทั่งคนที่อยู่บ้านเนี่ยเขาก็สามารถที่จะตรวจดูตัวเองได้นะฮะ
ครับ อ่ะ สมมติลูกป่วยปุ๊บ
ครับ ว่าลูกป่วยแป๊บก็เข้าแอป แล้วก็ติดต่อมาที่โรงพยาบาลสมิติเวช
อ๋อเป็นคุณหมอจริงๆที่คุยเลยไม่ใช่แชทบอท
ครับที่หมอจริง ๆที่เราใช้อยู่ใช่ครับ
อ๋อ
คราวนี้เนี่ยลูกเขาตัวร้อนเนี่ยฮะเขาก็คุยกับหมอก่อนโดยผ่านทาง virtual hospital ใช้คู่กับ TytoCare หมอก็เห็นว่าอย่างเงี้ยมีความจำเป็นจะต้องตรวจหูนะฮะตรวจที่หูตรวจที่คอนะครับแล้วก็
ครับ อันนี้นี่คือหมอไม่ใช่โอเปอเรเตอร์
ตรวจที่หัวใจไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อ
แล้ววิธีตรวจมันก็จะมีวิธีการทางการแพทย์ว่าต้องตรวจตรวจหัวใจลิ้นหัวใจตรงไหนตำแหน่งปอดต้องตรวจตรงไหน แล้วก็สามารถส่องคอได้
ครับ
โดยที่คุณแม่อยู่ที่บ้านปั๊บเนี่ยเขาก็จะเราก็จะสามารถเห็นคอแล้วก็ส่องหูด้วยว่ามีการอักเสบของหูหรือเปล่า
ฮะ ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้
ฟังปอดส่องคอเสียบหู เอาให้ครบทุกอย่างเลยซึ่งคุณหมอก็จะอธิบายวิธีการใช้ไปด้วย
ใช่ครับฮะ ใช่ครับแล้วก็ ถูกต้องฮะ
เพื่อให้ใช้ให้ถูกให้ถูกต้อง เช่น
ใช่ใช่
คุณแม่เสียบลึกกว่านี้นิดนึงค่ะ ยกขึ้นหน่อย
ครับครับ
ยกลงหน่อย อะไรแบบนี้
ครับครับซึ่งมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ง่ายมากนะครับแล้วสามารถวัดไข้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็จะสามารถที่จะวินิจฉัยได้
ครับ
แล้วก็สมมุติว่าถ้าอยู่ระยะทางที่ใกล้ก็สามารถที่จะส่งยาไปที่บ้าน หรือแนะนำเขาบอกโอเคให้ไปซื้อยาที่ไหนอะไรยังไง
ครับ อ๋อแสดงว่าอย่างแรกต้องมีแอปพลิเคชันของสมิติเวชก่อน
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็ต้องมีเจ้า TytoCare อุปกรณ์นี้
ครับแล้วก็เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าได้รับ เอฟ ดี เอ จากอิสราเอลจากอเมริกาได้รับอย.จากประเทศไทยเรียบร้อย
ครับ
ในเบื้องต้นในช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องคิดถึงประเทศชาติด้วยนะฮะ
ครับ
เราก็ทำการบริจาคเครื่องนี้เนี่ยสองร้อยเครื่อง
เฮ้ย
สองร้อยเครื่องแล้วเป็นเงินเกือบห้าล้านบาทเนี่ยฮะให้ให้กับคณะแพทยศาสตร์เอ่อหกคณะนะฮะแพทยศาสตร์ศิริราชรามาจุฬาธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ให้กับทางกระทรวงสาธารณสุข
ให้กับ ครับ
นะฮะเพื่อที่จะนำไปใช้กับโรงพยาบาลที่เขามีการติดเชื้อมีอะไร เพราะว่ามันจะช่วยทำให้หมอเนี่ยไม่ต้องเข้าไปสู่คนไข้ สมมติห้องนี้หมอมีคนไข้ที่เป็น โรคโควิดอยู่นะฮะปกติต้องใส่ชุดหมีใช่ไหมฮะ
ครับ ครับใส่ พีพีอีเออ
แล้วหมอต้องเข้าไปตรวจพี พี อี ใช่ไหมฮะแต่อันนี้เนี่ยก็คือว่าคนไข้เนี่ยโควิดเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ร้ายแรงมี
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ต้อง ไอ ซี ยู
ครับ
ไอ้ที่เหลือเนี่ยเขาสามารถส่องส่องส่องไข้ได้
อืม ครับ
ส่องคอตัวเองได้หมอก็สามารถ
ครับ
follow up ว่าอ๋ออย่างนี้ผลดีขึ้นหรือยังอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยหมอก็ลดความเสี่ยงของบุคลากรลดการใช้อุปกรณ์แล้วก็หมอไม่พอก็ไม่จำเป็นเพราะหมอหนึ่งคนสามารถดูเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นจุดที่เราคิดว่า
ครับ อ๋อ ครับ เออ
มันเป็นประโยชน์กับสังคมแล้วก็เลยทำการบริจาคให้กับผ่านทางทางแพทย์นายกแพทยสภาแต่เรารู้ว่าตอนนี้อย่างที่คุณตาพูดไว้ว่าคนเนี่ยจะไม่ค่อยมาโรงพยาบาล
ครับ
โดยเฉพาะคนที่ต้องมาประจำเช่นคนที่เป็นเขาเรียกว่าโรคเรื้อรังเป็นเบาหวานเป็นความดันหรือแม้กระทั่งอยู่ติดเตียงแบบนี้ครับ
อาเอ็นซีดี ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็จะมีอันหนึ่งเขาเรียกว่า engage care engage ที่แปลว่ามั่นแปลว่าดูแลนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าคนไข้ไม่ต้องมาโรงพยาบาลนะฮะเรามีอุปกรณ์วัดความดันวัดไข้อุปกรณ์ที่จะดูออกซิเจนในเลือดนะครับแล้วก็ดูปริมาณเม็ดเลือดน้ำตาลในในเลือด
ครับ ครับ
ซึ่งเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันพอวัดเสร็จปั๊บผลต่างๆมันจะเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันในมือถือของคนไข้แล้วมันจะแจ้งผลเลยว่าผลของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้าถ้าผลมันผิดปกติมันจะ
อ๋อ
alarm
ครับ
นะครับพอ alarm ปั๊บตรงนี้สื่อสื่อไปทั้งโรงพยาบาลด้วยสื่อสื่อไปทั้งเป็นข้อมูลสุขภาพของคนไข้ด้วย
ครับ
นะเมื่อ alarm ปั๊บเนี่ยคนไข้ก็สามารถที่จะกด virtual hospital นะฮะเข้ามาปรึกษาหมอได้ตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ อันนี้คือ Engage Care
เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยมันก็คือทำให้คนไข้นี่สะดวกไม่ต้องมาโรงพยาบาล สามารถที่จะวัดรู้ความดันของตัวเองตลอดเวลาสามารถรู้ว่าวันนี้เนี่ยผลเลือดของเราเบาหวานเราเป็นยังไงบ้างเราดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น
ครับ
มาโรงพยาบาลนะฮะเราก็จะมีตัวหนึ่งที่เราเราเรียกว่า สมิติเวช Plus สมิติเวช Plus เนี่ยคือเรารู้ว่า pain point ของคนก็คือว่ารอนานไม่ว่าโรงพยาบาลชั้นนำที่ไหนก็รอนาน
ครับ จริง อันนี้เรื่องจริงครับ
แต่สมิติเวชเนี่ยออกแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเปิดเข้าไปดูว่าพบหมอคนไหนแล้วหมอนี่มีโปรไฟล์ยังไงบ้าง
อ๋อ เลือกอย่างงี้ได้เลย
เหมือนกับจองหมอไว้เรียบร้อยเลยแล้วรู้คิวเลยว่าตัวเองเนี่ยหมายเลขที่เท่าไหร่เพราะเวลามาโรงพยาบาลเรารู้เวลาที่เราจะเจอหมอเราเดินไปที่ไหนก็ได้
ครับ อ้อ ครับ อ๋อ
ตรวจแลบให้ยาจะรู้เวลาแล้วก็เวลากลับบ้านไม่ถึงหนึ่งนาทีฮะผ่าน คิว อาร์ code ปุ๊บกลับบ้านได้เลย
ครับ
ทำให้เราสามารถลดระยะเวลารอคอยเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใน สมิติเวช Plus ตัวนี้เราไม่อยากให้ใครรอ
อา อ๋อ
ส่วนในตัวที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่อยากให้ใครป่วย
ครับ
นะเราอยากให้ใครป่วยก็เป็นอีกวิถีหนึ่งที่เราพยายามจะผลักดันไม่ให้คนไข้เนี่ยมาอยู่โรงพยาบาลซึ่งแนวคิดของเราเนี่ยที่เราได้รางวัลในตัว
ยังไงครับ?
Asia Hospital of the Year เนี่ยฮะซึ่งถือว่าได้ชนะเลิศของทั้งหมดเลยนะครับก็คือว่าก็คือการสร้างคุณค่าให้กับคน
อวอร์ด ครับ ครับ ครับ
เพราะเราเห็นว่าทุกคนเนี่ยคุณตาเห็นไหมวันวันหนึ่งคนมาอยู่ ไอ ซี ยู มาอยู่ โออาร์
อืมครับ
แล้วถ้าเราเปิดโรงพยาบาลมาเพื่อการนี้เหรอเพื่อให้คนไข้มาผ่าตัดเหรอเพื่อให้คนไข้มาอยู่
อืม
ไอ ซี ยู เหรอคนเป็นหมอกับเป็นพยาบาลจะเห็นเลยว่าคนไข้พวกนี้มีความลำบากมากเราจึงมีวิธีคิดที่คิดกลับว่าเอ๊ะเราผลักคนไข้ออกจากโรงพยาบาล
อืม
เพื่อไม่ให้คนไข้เนี่ยเข้ามาหาเรานะฮะเพื่อทำให้เขามีสุขภาพดี ถ้าสุขภาพดีปุ๊บเขาไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน และ healthcare cost มันจะลดลง จี ดี พี ของประเทศมันจะเพิ่มขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเทคโนโลยีที่จะทำไงที่ให้คนไข้เขาเรียก
อืม
self care
ครับดูแลตัวเอง
ดูแลตัวสุขภาพตัวเอง early care หมายความว่ารู้เท่าทันโรคในปัจจุบันเนี่ยไง เพราะ check up เนี่ยมันบอกไม่ได้หมด
อืม
รู้เท่าทันเวลานี้คุณมีโอกาสเป็นโรคอะไรณเวลานี้
ครับ
อีก สาม ปี ห้า ปีข้างหน้า
อืม
เขาเรียกว่า early prediction รู้ได้ยังไงว่าอีก
อืม
ห้า ปีคุณจะเป็นโรคอะไร
โอ้
อ่านี่คือคือคือเทคโนโลยีที่เราทำพวกนี้อยู่
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเรื่องดูแลสุขภาพทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่อันนึงที่เป็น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  key นะที่ผมเห็นนะก็ก็คือคุณจะต้องกลั้วปากด้วยน้ำเกลือ
อ๋อจริงเหรอครับ
อ่ากลั้วปากด้วยน้ำเกลือมันจะฆ่าพวกเชื้อนี้ได้
อืม
แล้วทุกคนเนี่ยควรจะมีกระติกติดตัวนะฮะแล้วจิบน้ำไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้จะช่วยได้แล้วก็สร้างพลังให้กับตัวเอง
ครับ อืม ครับ
อย่าหดหู่นะเวลาพูดเนี่ยพูดง่ายแต่ทำก็ไม่ใช่ง่าย
จริงครับ
บางครั้งเนี่ยช่วงที่เราว่างเราก็สามารถที่จะดูซิว่าความฝันของเราเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
ของส่วนตัวคืออะไร แล้วเราก็เอาเวลาที่เรามีอยู่ตรงนั้นเนี่ยมาทำความฝันของเราให้มันมีความก้าวหน้า
ครับ อืม
มันก็จะเป็นพลังขับเคลื่อนให้กับตัวเรา